ก่อนที่เราจะพูดเรื่องความสวยความงามและความหล่อ รู้ไหมคะว่า การดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อวัน อาจส่งผลถึงความเสี่ยงต่อปัญหาด้านสุขภาพได้ค่ะ เช่นทำให้เรารับประทานอาหารมากขึ้นผิดปกติ ซึ่งอาจจะเป็นที่มาของโรคอื่นๆตามมา เช่นโรคอ้วนด้วยนะ ผิวพรรณของเราหย่อนคล้อยและหมองคล้ำ ระบบการเผาผลาญภายในร่างกายหยุดชะงักหงุดหงิดง่าย อาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ เพราะในร่างกายเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ถึงประมาณ 70% เลยนะคะ ซึ่งเมื่อเรียงลำดับปริมาณน้ำที่อยู่ในอวัยวะต่างๆของร่างกายเราสามารถเรียงตามลำดับจากมากไปน้อย ปอดที่มีปริมาณน้ำมากสุดถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาค่ะ คือกล้ามเนื้อและไต สมอง และหัวใจ ผิวหน้า และกระดูกตามลำดับจากมากมาน้อยนะคะ นอกจากนี้ยังมีพลาสมาซึ่งเป็นส่วนประกอบของเลือดที่เป็นของเหลว หรือเรียกว่าน้ำเลือด ซึ่งมีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ 90% เลย คลิปหน้าจูนจะมาบอกว่า 7 ช่วงเวลาที่เราควรดื่มน้ำมากที่สุด ที่มีผลดีต่อสุขภาพของเราเป็นช่วงเวลาไหนบ้าง ไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพความงามและความบันเทิง กดติดตามจูนไว้นะคะ สามารถคอมเมนต์คำถามและแชร์ให้เพื่อนๆได้ค่ะ